เป็นจั่งใด ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องเซียนหนองคาย มื้อนี้ มาก่อนสัญญาเนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่14แม่นบ่14แล้วคันจำบ่ผิด นัดกัน15เนาะครับเนาะ ก็ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ก็มี เรื่องสิมาเว้านิดๆหน่อยๆนะครับ มาพบปะพี่น้องก็ มาก่อน สัญญาอยู่ เป็นไดน้อบ้านเรา หนาวบ่ครับ อยู่นี่เริ่ม ลมแรงแล้วก็ หนาวหน่อยๆแต่ว่า ก็อากาศดีแหล้วครับ แต่ว่ายามวันมีลมแรงจักหน่อย ลม บ้านเราเป็นจั่งใดน้อคือสิหนาวเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีแนวเว้าหลายดอกก็มาเว้าเรื่องเลข เรื่องเลขเรื่องกระแสเลขเนาะ มันสิซื้อได้บ่ล่ะพี่น้องเลขที่ว่าเลขที่ขีดเส้นใต้ให้ที่เน้นให้ มันสิซื้อได้บ่บ่แม่นอั้นแล้วบ่ สำหรับผู้ซื้อได้ก็ไคอยู่เนาะครับเนาะ ผู้ซื้อบ่ได้ก็ จักสิว่าจั่งใด ลอตเตอรี่ก็หมด แอดเองย่างไปเบิ่งนำมันตลาด ก็ได้มาสองใบ ฟลุกได้สองใบ ยังว่าหลงเหลือ ไปหาแผงใดก็บ่ได้ แต่ว่า ได้มาสองใบ ว่าฟลุกคันแม่นออกก็สิพอสิได้ นำเพิ่นอยู่ อัน กระแสเลขอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็มาชนกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ดีแต่ว่า เรา ออกให้ก่อน ออกให้ก่อนบ่ได้ ไปเลียนแบบไผไปลอกไผเนาะ ก็คือว่ามั่นใจแต่ว่าเจ้าของน่ะบ่ได้ไปก๊อปผู้ใด ก็ คันซื้อบ่ได้พี่น้องก็ให้ผมมีอยู่2-3หาง ให้เลือกเอา ซื้อบ่ได้ก็ไปซื้อตัวข้างๆเอา เพราะว่าตัวนี้นะมันน่าสิบ่ดังดอก แล้วผมก็จับเลข3ตัว ให้กันไว้3ตัว มีมื้อคืนเนาะ ผมเข้าไปเบิ่งมี FC ทางไกลเพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่ง มีเซียนหนองคายเกิดขึ้นมาอีกแล้วครับ มีเซียนหนองคายเนี่ย ของปลอมใช้นามว่าเซียนหนองคาย ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจุดประสงค์อิหยัง ไปเบิ่งเอ้า ตั้งชื่อเซียนหนองคาย มันเบิดชื่อสิตั้งแล้วบ่ก็ยังว่า คันเราสิเฮ็ดอิหยังแหน่ คันเราดังแหน่ ก็มีคนเกาะกระแสเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเราบ่เฮ็ดเป็นหยังคือบ่เฮ็ด คันเราเฮ็ดแล้วเป็นหยังคือเฮ็ดนำก้น ฝาก FC เด้อไปเบิ่งให้แหน่ ห่าผ่านหูผ่านตา ก็มาเว้าสู่ฟังแหน่ ผมว่า เออ พวกนี้เนาะ มันบ่มีแนวสิเฮ็ดแล้วบ่ ก็จั่งว่า บ่มีวิธีแล้วบ่ แต่เซียนหนองคายบ่ทันเกิดเป็นหยังคือบ่เฮ็ด บัดเซียนหนองคายเกิดแล้วเป็นหยังคือพากันมาก๊อป มาเอาชื่อเอาหยังไปลง บัดนี้พี่น้องเพิ่นนี่ เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นสิหลงทันทีเลยว่า เลขเซียนหนองคายไปให้ตัวนั้นตัวนี้ มันบ่แม่นเด้อครับ เขาเจ้าอุปโลกน์ เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาเอง ว่าเลขเซียนหนองคายนี่ต้องมีหน้าเซียนหนองคาย และก็จำเสียงเซียนหนองคายได้ ท่านผู้ชมน่าสิจำได้เนาะครับเนาะ อันนั้นจักมันเสียงจั่งใดเสียงเฒ่า เสียงเฒ่าว่ามันเฒ่ากว่าของเซียนหนองคายเข้าไปฟังเมื่อคืน มี FC ใจดีเพิ่นส่งมาให้เบิ่งว่า มีเซียนหนองคายเกิดขึ้นมา เอ้า เจ้าโตนี่ก็ยังบ่รู้ว่าให้เลขอิหยัง เลขก็บ่คือกันดอก เซียนหนองคายนี่ต้องตีตาราง แล้วก็มีเลขกลุ่มนี้เท่านั้น บ่มีดอกสิมาเพิ่มเติมเลขตัวอื่น นอกจากเลขอยู่ในกรอบเซียนหนองคาย แล้วก็พี่น้องก็จำเสียงไว้ดีๆ แม่นบ่เห็นหน้าพี่น้องก็จำได้ ฟักใส่ไหมาพี่น้องก็จำได้เนาะ อันนี้ถ้าพี่น้องไปพ้อเห็นก็ซอยไปเบิ่งแหน่มันเป็นจั่งใดคือจั่งมาตั้งชื่อคือกัน เบิดชื่อสิตั้งแล้วบ่ ชื่อนกชื่อหนูก็ว่าไปติ คันชาติคนเก่งอะบ่ต้องไปเลียนแบบไผดอก ยืนหยัดด้วยตัวเองโลด แม่นบ่พี่น้อง ผมก็บ่เข้าใจคือกันแต่ก่อนฮ้อยปีซี้ชาติ ก็บ่ตั้งชื่อนี้ พอเซียนหนองคายมีชื่อเสียงแหน่ก็อยากมาก๊อป อยากมาเกาะกระแส มันบ่แม่นต่างคนต่างไปเดินคนละทางโลดครับ อย่ามานั่นกัน เฮ็ดได้ก็บ่ถูกดอกคันมันสิบ่ถูก บัดนี้พี่น้องเพิ่นก็สิหลงว่าเอ้า เซียนหนองคายนี่ไปลงเลขอิหยังอีกบัดนี้ว่า อันบ่แม่นเด้อพี่น้อง เซียนหนองคายก็คือ ต้องมีโลโก้ต้องมีรูปตาราง ให้ตัวสองตัวมันบ่แม่น เซียนหนองคายบ่ได้เฮ็ด เข้าไปถ้าพี่น้องเห็นก็ฝากนะครับมาเว้าสู่ฟังแหน่ ก็มีเรื่องเว้า เล็กๆน้อยๆฝากให้ FC ช่วยเป็นหูเป็นตามันเป็นอิหยังก็จั่งซั้นเดะ บัดนี้ก็ไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะครับเนาะ เว้าหลายยายห่าง ซื้อกระดาษใหม่ ซื้อแบบใหญ่ๆเลย โอ้ยลมแรงพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าโทรศัพท์ก็มีปัญหาเมมเต็ม ว่าสิอัดคลิปแต่ดึกๆพู้นล่ะอัดบ่ได้ต้องไปไล่ลบอีก ลำบาก อยู่ไสน้อเขียนไว้ไสน้อบัดนี้เนาะ โอ้ยคือเป็นจั่งซี้น้อ สิบ่ได้ฉีกซะบ่นี่ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย แป๊บหนึ่ง มันต้องฉีกออกมันปกมันแข็งพี่น้องโทษที กุกๆคักๆเนาะ ฉีกฉีกฉีกเห็นบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิอธิบาย อันตัวขีดเส้นใต้นี่นะครับถ้าพี่น้องซื้อบ่ได้นี่ ให้ซื้อตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้อาจสิซื้อบ่ได้คือกันคือว่าไปส้นเขาอยู่ครับนี่ สองหางนี่อาจสิซื้อบ่ได้ เฮาก็มาซื้อตัวนี้แทนซะ เนี่ยเลข3ตัวที่ผมจับให้ ถ้ามันกระแสบ่แห้งก็ซื้อไว้พี่น้องนี่ตัดเลนเลย ตัดเลนนำ ถ้าผู้ซื้อได้ก็ซื้อเลยนี่อัดไปเลยนี่57นี่57ตัวนี้ก็ซื้อ ภายใน4หางนี่คันซื้อได้พี่น้องซื้อเบิดเลยนี่ ว่าคันซื้อบ่ได้2หางนี่ก็มาซื้อนี่30กับ70นี่ อันนี้บนนี่บน จะเป็นบัวดัง อันบนนี่หมายถึงแค่หางเดียวนี้เด้อครับอันนี้ครับคูณคือเก่าครับคูณบนล่างคือเก่า เข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บนหมายถึง เลข3ตัว ก็ตัดเลนเนี่ยพี่น้องเนี่ยบางเทื่อมันมาบ่เบิด ตัดเลนตรงเนี้ย ตัด59คันตัด35ก็สิบ่ได้อีก นั่นล่ะพี่น้อง ชัดบ่ คงสิชัดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ถ้าซื้อตัวนั้นบ่ได้ ถ้าซื้อได้ก็แล้วไป ซื้อได้ก็ซื้อเบิดทั้ง4หางเลยพี่น้อง ตัวเน้นก็เน้นอัน57นี่แหละครับตัวเน้น น่ะ ถ้าซื้อได้ก็แล้วไป ผมย้านพี่น้องซื้อบ่ได้ มันก็มีส่ำนี้ล่ะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่ได้หยัง ก็ ย้านคิดนำพี่น้อง โอ้ยออกมาตัวใดก็อั้นออกมาตัวใดก็อั้นเนาะ ก็คิดนำหามันออกมาอีหลี อัน ทางช่องเองก็ทางเซียนเองก็ ให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ใช้พิจารณาเอา สิถูกสิผิดก็บ่รู้คือกันทางเซียนนี่ก็บ่รู้คือกัน ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ สนับสนุนรัฐบาลครับคนละใบสองใบ ก็ซื้อภายใน4หางนั่นล่ะถ้าซื้อ4หางบ่ได้ก็คือ ตัดเหรียญตัวล่าง เท่านั้นล่ะ มามื้อนี้ก็เว้า มีเรื่องเว้าแค่นั้นล่ะครับ ก็อยากให้ คือฟันแล้วก็ซื้อบ่ได้ครับ ถ้าผู้ซื้อได้ก็ใครเนาะ คิดว่าน่าสิมาอยู่ผมก็มักอยู่ฝันดีอยู่ ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ฝันดีอยู่ครับ ฝันดี คันออกอีหลีก็ย้านพี่น้องบ่ได้ งวดนี้ดีบ่ดี เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เอา ส่ำนี้เนาะครับ มาสรุปหวยโค้งสุดท้ายก็มีเรื่องเว้าส่ำนี้แหละครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC แฟนช่อง พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนให้มีอยู่มีกิน ให้ร่ำร่ำรวยๆโชคหมาน อายุดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เด้อครับ สวัสดีครับ